สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะ ของวันที่ 24 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็น วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 แล้วนะ วันที่ 24 ของวันศุกร์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ก็จะมานำเสนอทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮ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 งนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับดาวโจนส์เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ เด้งด้วย ให้1 2 3มา2 3เลย <laughs> มีใครจับคู่กันหรือเปล่าฮะ ถ้าเกิดไม่มีใครจับคู่กันก็อดเลยนะเนี่ย นอกจากจะจับคู่กันแล้วมันต้อง รูดอ่ะถึงจะได้นะครับ มันมาแบบนี้ก็ อดเลยล่ะ ให้แม่นก็จริง แต่ว่าไม่ได้เงินก็เท่านั้นแหละก็จับคู่กันไปด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับ ดาวโจนส์ ก็จะออกเช้าตี 3:05 น.ทุกๆวันนะครับ ก็ใคร ตื่นขึ้นมาลุ้นหรือว่าใครยังไม่นอนช่วงนี้ก็ลุ้นๆไปก็ได้นะครับ เขาจะ ออกช่วงนี้แหละครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สมาชิกเก่าทุกๆท่านแวะเข้ามาชมก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮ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 งนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะ ถ้าเกิดใครจะนำไปลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าการลงทุนมันก็ย่อมมีได้มีเสียนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะชมกันเลย มาแล้ว เอาคนหลบไปก่อน หน่อยหนึ่ง โอเคครับ มาแล้วหุ้นดาวโจนส์เช้าตี 3นะครับ5 นาทีวันที่ 24 นะ เด่น เน้นบนนะครับ 789 นะ 7 8 9นะครับจดเอานะครับทุกตัวนะครับเน้นที่7กับ8นะ9คือตัวกันนะใครชอบ9ก็จัดไปนะครับเราได้เด่น7 8 9แล้วเราก็มาหาคู่เจาะคราวนี้ คู่เจาะจะมีอะไรบ้าง ทางนี้คือชุดเน้นนะครับทางนี้คือชุดเน้นนะ7 3 3 7 7 4 4 7 7 5 5 7 7 6 6 7นะครับ8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8นะครับก็ประมาณนี้ส่วนใครชอบ9ก็จัดไปตามนี้นะครับ93 94 95 96นะครับ ส่วนทางนี้คือตัวรองนะใครชอบตรงนี้ตรงตัวนี้คิดว่ามันน่าจะมาทางนี้ก็จัดไปนะครับประมาณนี้ หรือว่าจะรูดบนเลยก็ได้นะ7กับ8นะ รูดบนเลยก็ได้ประมาณนี้ถ้าเกิดใครไม่ นั้นนะครับเดี๋ยวจะลองฟันให้ฟันตัวเดียวนะ3 4ขอเน้นที่7นะ ขอเน้นที่7นะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะขอเน้นที่7นะครับ ขอเน้นที่7นะ ขอเน้นที่7นะใครชอบก็จัด ไปนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเช้านี้ก็ขอให้เฮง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 เด้ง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 นะครับ จดไปนะดูไม่ทันดูอีกรอบนะครับดูไม่ทันดูอีกรอบนะครับดาวโจนส์เช้านะ ตี 3นะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ เฮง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 นะ พบกันใหม่นะครับพบกันใหม่ อีกวันหนึ่งมั้ง ครับสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ